อุ้ยขี้หูอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย โอ๊ยไม่ชอบเลยอี เดี๋ยวก่อน เธอทำความสะอาดหูบ้างไหม เป็นไรพี่
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
เดี๋
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่
ยวแค่จะรีวิวที่แคะหูแค่นี้มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ที่แคะหูตัวนี้เนี่ยมันคือนวัตกรรม เพราะมันคือการอัปเดต cotton bud ของปี 2020
เดี๋ยวสรุปแล้วมัน cotton bud หรือไม้แคะหู
มันรวมๆกัน ใครๆก็อยากดูรูตัวเองทั้งนั้นแหละค่ะ ว่า
รูอะไร
รูเยอะ มีคนถามว่าได้แคะหูหรือยัง ได้รีวิวไม้แคะหูหรือยังสิแบบทำไมต้องรีวิวไม้แคะหูด้วย cotton bud ใครมันก็ต้องทำความสะอาดหูกันอยู่ทุกวันบอกว่าเปล่าเดี๋ยวนี้ไม้แคะหูมันต้องมีกล้อง ซึ่งดีเหมือนกันนะ เพราะว่าแน่นอนว่าในบ้านเราจะต้องมีสมาชิกคนใดคนหนึ่งที่วันหนึ่งรู้สึกแบบทำไมเจ็บหูอะไรขึ้นมาข้างในอ่ะเราอยากดูว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคือถ้ามันแดงผิดปกติหรือมีอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีถ้าแค่เป็นสิวจะได้ทำใจนึกออกปะ
วันนี้นะคะเราก็เลยได้ของ bebird นะคะรุ่น A2 มาลองรีวิวดู ซึ่งแจนก็ได้แบบลองใช้ไปแล้ว
พี่ว่าเขาคงไม่เอาคืนแล้วแหละ คือไม้แคะหูมัน intimate มากอะแคะหูใครเป็นของคนนั้นเลย
เฮ้ยคือจริงๆมันไม่ได้ขนาดนั้นพี่เราก็สามารถใช้พวกแบบแผ่นแอลกอฮอล์ต่างๆสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ปกติเลยและเขาอะมีหัวมาให้ตั้งเยอะนี่เห็นไหมพี่
โห อ๋อ เฮ้ย มันมาสองแท่ง เหมือนกล่องแว่นตา
ใช่
แต่ข้างในมีสองแท่งแท่งหนึ่งคือไม้แคะหูเงี้ยเหรอ
ใช่ นี่ไม้แคะหูแบบนี้อันนี้เป็นเหมือนแบบแท่งที่เขาใส่
บ้าแล้วใครจะยัดหูลง
นี่ต้องเปิดออกก่อนแบบนี้แล้วมันจะมีไฟเลยอยากลองไหมคะจะแคะให้
ถ้ามันลองกันแล้วแจนกล้าใช้ต่อใช่ป่ะ เพราะแจนบอกพี่ว่าคงกล้าใช้ต่อได้มันมีแอลกอฮอล์แพดแย่หูตัวเองต่อได้เลย
อาจารย์โอเค ไม่อาจารย์ไม่รังเกียจพี่ซีเลย เนี่ยมันมีหัวให้เปลี่ยนหลายอันมากเลยค่ะส่วนมากจะมาเป็นคู่นะจะมีแท่งที่สำหรับใส่หัวเปลี่ยนแล้วก็เป็นแท่งไม้แคะหูส่วนข้างหลังกล่องเนี่ยนะคะคือในกล่องมันมีอีกเราก็เปิดชั้นนี้ออกแต่ว่าในกล่องเนี่ยเขาจะมีไม้แคะหูให้ด้วยสมมติพี่แคะเขี่ยๆไปแล้วแล้วไม่รู้จะทำยังไงต่อก็เอาเนี้ยเข้าไปปั่น
เดี๋ยวขนนกเอาไว้ใช้ทำอะไรแย่เข้าไปในรูหูเหรอแล้วปัดกวาดเหรอ
ก็น่าจะใช่นะสมมติเขี่ยขี้หูมาแล้วแล้วแบบตักออกไม่ได้ก็ปั่น
เดี๋ยวคนประดิษฐ์นวัตกรรมอะรู้ตัวหรือเปล่าทำอะไรอยู่ขี้หูคนเนี่ยมันมีแบบเปียกกับแบบแห้งพี่เดาว่าคนส่วนใหญ่คงเดาได้สินะว่าแบบเนี้ยเอาไว้ใช้กับแบบแห้งเพราะถ้าคุณกวาดออกมามันก็คงเป็นผงๆซึ่งคงไม่ได้คิดจะไปเดินเที่ยวต่อเลยแล้วถ้ามันเป็นผงๆลงเสื้อก็คือน่าเกลียดมาก
แล้วนี่ค่ะในกล่องเขาจะมีสายชาร์จให้ด้วยซึ่งอันนั้นน่ะมันต้องเสียบชาร์จถ้าสมมติแบตหมดในเนี้ยมันจะมีบอกเราตลอดเวลาว่าแบตมันเหลือเท่าไหร่แล้ว
แล้วจริงๆมันแคะได้กี่นาทีอยากรู้
แต่นี้จริงๆมาประมาณแบบ5วันแล้วนะก็ยังใช้ได้เรื่อยๆเลย
พี่ว่ามันน่าจะใช้ได้ประมาณ90นาทีอะถ้าเกิดตามแบบคู่มือมันนะเมื่อกี้ที่อ่าน
90 นาที 90 นาทีนี่คือแบบนานนะเพราะว่าครั้งหนึ่งเราแคะหูแค่ประมาณสัก10นาที
พี่ว่าไม่ถึงใครแคะหูถึง5นาทีพี่ว่าอยู่หูเจ็บ
ไม่พี่มันเพลินแบบว่าแค่หมุนหมุนเป็นอย่างนี้เหรออย่างนี้มันเพลิน
ไม่แน่ใจว่าจะเพลินหรือเปล่าเดี๋ยวขอดู
พอแคะเสร็จแล้วเขามี cotton bud ที่แบบมีแอลกอฮอล์ให้เราปั่นได้เช็ด cotton bud ได้
ประสบการณ์ก่อน อ๋อ คือมีในกล่องมีแถม
แต่มีอันเนี้ยที่จะงงว่ามันคืออะไรพี่หรือว่าเขาแค่
เหมือนหัวไม้เลยอะ
ใช่เหมือนหูจุกหูฟังอะ
เฮ้ยเหมือนจุกหูฟังอะพี่รู้แล้วมันน่าจะเอาไว้สำหรับเวลาหูเราใช่ป่ะกลัวเข้าไปลึกเกินไป เพราะฉะนั้นก็คือเอาอีช้อนนี้ออกก่อนแล้วก็เสียบจุกเข้าไปก่อน
อ๋อ อ๋อคือ นี่เราก็ดึงออกก่อนใช่ไหม
มันจะได้ไปสุดที่ตรงที่มันแบบเข้าไปไม่ไหวไม่งั้นถ้าเกิดมันเล็กขนาดเนี้ยโอ้โหทะลุรูหูแก้วหูเจ็บปวดพี่ว่ามันไม่ใช่ของที่ต้องทำให้กันน่ะเพราะว่าเวลาเราแคะหูอะตัวเราเท่านั้นที่จะรู้ว่าเข้าไปถึงรูลึกขนาดไหนแล้วไม่งั้นลึกกว่านั้นถ้าคนอื่นทำให้คนอื่นมันจะน่ากลัวมากเลยนะ
จันว่ามันก็เหมาะสำหรับเด็กเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างสมมุติว่าลูกพี่อ่ะซนมากใช่ไหมแบบแคะแล้วก็ดิ้นดิ้นดิ้นอย่างนี้พี่ก็หลอกไงดูซิในหูเนี่ยมีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างลูกพี่ก็อาจจะแบบนี่อะไรอะแม่นี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็จะได้แคะได้วิธีการเอาหัวเปลี่ยนอะมันแค่หักลงปุ๊บมันก็หลุดแล้ว
อุ้ยอย่างนี้มันก็หลุดลงในหูได้ง่ายเลยดิ
แค่นี้เลย แต่ว่าจะลองแล้วนะจะคือเราคงไม่ทำหูแรงขนาดนั้นพอเราขูดมันก็ไม่หลุดแน่นอนพี่
แต่พี่ว่าอาจจะเป็นเครื่องมือที่หมอไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ใช้แต่เอาจริงๆนะคนทั่วไปอยากมีกันในบ้านทุกคนเพราะว่าเราอยากรู้อยู่แล้วว่าสุขภาพหูเราเป็นยังไงใช่ป่ะแต่ถ้ามันราคาประมาณแบบ 1,700 อย่างเงี้ย 1,790 ใช่ไหมตัวเนี้ย
1,790ใช่ค่ะ
1,790 พี่ว่ามันซื้อได้อะ
ใช้แรกๆอ่ะพี่อาจจะรู้สึกหงุดหงิดนิดนึงพอพี่ไม่รู้มุมกล้องไงแล้วพอพี่ใส่เข้าไปพี่ก็อาจจะต้องหมุนเอ๊ะถึงหรือยังไอ้ตรงนี้หมุนนิดนึงมาด้านซ้ายหรือด้านขวาดี
ฝึกเองไงมันถึงจะสนุก
ใช่ใช่พี่ต้องฝึกสักพักหนึ่งแล้วพอพี่ชินจะ
เราแทบไม่ต้องทำ tutorial เลยจริงๆอะเราแค่บอกว่าทุกคนคะมีไม้แคะหูที่มีกล้องค่ะแล้วไปใช้กันเองค่ะแค่นี้พี่ว่าเดี๋ยวเขาก็ใช้ได้เพราะมาถึงมันก็
สนุกเลย ไม่เพราะพี่กลัวหรือเปล่าว่าในหูจะมีอะไร
กลัว ไม่กลัวว่าแจนใช้มาก่อนแล้วเปล่าวะ
อะไรอันนี้ตั้งแต่ถ่ายเริ่มต้นเนี่ยก็อยู่ในหูพี่เนี่ย ส่วนวิธีการใช้งานถ้าอยากรู้ว่าใช้งานยังไงใช่ไหมคะคือพอคุณเปิดฝามาใช่ไหมคือต้องโหลดแอปก่อนนะแอป bebird พอเปิดฝาเสร็จปุ๊บเนี่ยในแอปพลิเคชันมันจะสามารถเจอเลยเจอตัว bebird ตัวนี้เลยคุณก็แค่เข้าไปที่แบบ Wi-Fi แล้วก็เชื่อมต่อ bebird พอเสร็จปุ๊บก็กด Start ในมือถือแบตเตอรี่ของแจนขึ้นว่า 100% มี 100 ใช่ใช้ได้ 90 นาทีใช่ค่ะเสร็จปุ๊บนะกด
แบตเต็มร้อยใช้ได้ 90 นาที
Start มันก็จะขึ้นแหละกล้องทุกอย่างแต่คนอาจจะหงุดหงิดนิดนึงเพราะว่าตัวกล้องอ่ะมันอยู่ข้างในตรงนี้ใช่ป่ะพอมันอยู่ข้างในเสร็จปุ๊บตัวช้อนอ่ะมันโค้งพอมันโค้งเสร็จปุ๊บมันก็จะทำให้เราเห็นว่ามีอะไรโค้งๆอยู่ตลอดเวลาแต่คือมันเป็นข้อดีนะเพราะว่าเวลาเราใส่เข้าไปในหูอ่ะแล้วเราเห็นขี้หูอ่ะเราจะได้รู้ว่าเอาช้อนเนี้ยเข้าไปช้อนตรงไหนแล้วช้อนขี้หูออกมาเฮ้ยพี่มันเจ๋งมันเจ๋งมากๆแต่ว่ามันจะเจ๋งกว่านี้ในความรู้สึกของแจนหลังจากที่แจนใช้สักพักหนึ่งใช่ปะคือเราเห็นในเนี้ยกล้องอันเนี้ยมัน macro สุดๆเลยเห็นถึงเส้นขนของหูเห็นถึงขี้หูอันเล็กๆอ่ะพอเราเห็นขี้หูเล็กๆคือเราเห็นในภาพนะรู้สึกว่าขี้หูมันใหญ่แต่ความลำบากคือขี้หูมันเป็นเศษแบบเหมือนขี้ฝุ่นใช่ไหมมันจะติดตรงขนอีกเครื่องเนี้ยมันมีแรงดูดเลยนะเหมือนเครื่องดูดฝุ่นนะแล้วแบบดูดขี้หูที่เราเขี่ยวมาแล้วได้อะ perfect เลยพี่
มันดูดไม่ได้แน่นอนเพราะอีหูพี่แบบค่อนข้างเปียกเพราะฉะนั้นเวลาเช็ดแค่นิดแป๊บเดียวมันก็แห้งแล้วมันจะไม่เป็นก้อนอ่ะ
นี่ไงแจนก็เลยแบบไปเจอ
ไม่เข้าใจอารมณ์คนที่ขี้หูเป็นก้อนเท่าไหร่
แจนก็เลยใช้เครื่องนี้ที่แจนไปเคยสรรหามาจากที่ญี่ปุ่น
นี่มันเครื่องดูดน้ำมูกลูกนี่
ไม่ใช่นี่คือเครื่องดูดขี้หูคือเก็บไว้นานมากไม่เคยหยิบมาใช้เลยจนกระทั่งใช้เครื่องนี้แล้วแคะขี้หูใช่ป่ะแล้วแบบพอแคะแคะเสร็จปุ๊บ
มันก็จะเป็นขนขนขุยขุย
แต่ว่ามันสามารถตักออกได้แต่คือความสนุกของเรานึกขึ้นได้ไงว่าเฮ้ยเราเคยมีแกดเจ็ตที่ดูดขี้หูที่เราซื้อไว้จากญี่ปุ่นเราก็เลยแบบเอาวะใส่เข้าไปแล้วแบบอ๋อ <laughs> ไม่พี่มันแบบเบาๆ
จริง พี่อะไม่อยากจะเสียลุคมากไปกว่านี้ เพราะพี่เชื่อว่าหลายคนอาจจะอยากรับพี่ในความเป็นเจ้าหญิงไอทีมากกว่า เพราะฉะนั้นน่ะพี่ขอเสนอน้องเจมส์ค่ะ
เราก็ได้ผู้โชคซีใช่ไหมคะ
เขาเรียกผู้กล้า
เธออยากซ้ายหรือขวาก่อน
ซ้ายซ้ายก็ได้ซ้ายก็ได้เธออยู่ด้านซ้ายเธออยู่ด้านซ้ายฉันอ่ะ
อ่ะ ด้านซ้ายเราก็เลือกตรงนี้เลยว่าเราจะเอาหูซ้ายเธอก็ใส่เข้าไปฉันใส่นี่แล้วฉันใส่ที่มันกันไว้ไม่ให้มันลึกเดี๋ยวฉันโชว์ก่อน
อ่ะเธอเลือก ให้ฉันใส่เองไม่ อันนี้คือให้ฉันทำเองใช่ไหม อ่า
อ่ะใส่เข้าไปเน่เน่
เฮ้ยทำไมขนในหูเราเยอะขนาดนี้อ่ะ
ว้ายเจมส์ขนหูเยอะว่ะ
เน่ เน่โอ้โหนี่ขี้หูเห็นไหมเนี่ย
โอ้ ขี้หูเพียบเลยอ่ะ
มันไม่ใช่ขี้หู มันเป็นรังแคเปล่าตรงไหนที่มีขนก็ต้องแบบมีรังแค
อะไรหูมีรังแคได้ยังไงอุ้ยขี้หูอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยโห
เฮ้ยฉันเห็น มันเป็นสะท้อนของเยื่อแก้วหู
ไม่ใช่เนี่ยคือขี้หู เธอเขี่ยสินี่ไงเธอออกมาเลยเธอเอาออกมา
Extreme
เดี๋ยวก่อนเธอทำความสะอาดหูบ้างไหมเธอไม่ใช่เธอหมุนเธอหมุนอีกนิดนึงเธอหมุนนิดนึง
ไม่แต่เนี้ยคือมันลึกมากเลยอ่ะคือเลอะหมดเลย
โอ๊ยไม่ชอบเลยอี
เออ
ถูกแล้วเธอแคะออกมาเธอดึงมันออกมาเห็นป่ะขี้หูทางนั้นเลย
เธออันเล็กกว่ารังแคฉันอีก
ใช่ไงฉันบอกแล้วว่ากล้องอ่ะมันจะดูเหมือนก้อนใหญ่พอดึงออกมามันจะเล็กนิดเดียว
อ่ะ พี่ให้อันนี้เป็นตัวช่วยไปเช็ดนิดนึง แล้วแบบเดี๋ยวดูดีว่ามันยังอยู่หรือเปล่า
เช็ดหน่อย
cotton bud cotton bud จุ่มแอล
ปั่นหูเห็นป่ะเห็นป่ะเธอเช็ดแล้วไม่มีขุยแล้วเห็นป่ะหมุนหมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนหน่อย นั่นแหละเอาเลยเอาออกเลย
โอ้โห
จริงๆมันออกมาเล็กมาก
ไม่เห็นเลยอะคือ
มันเล็กจริงๆมันเล็กจริง
โอเคค่ะ โดยรวมแล้วเนี่ยนะคะ คืออยากจะบอกว่าอุปกรณ์ตัวนี้ที่เรียกว่าไม้แคะหูอะเพราะว่าวิธีการทำความสะอาดหูที่ถูกต้องที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็ก ๆ ก็คือว่าจริงๆอะมันไม่ควรด้วยซ้ำที่จะเอาอะไรแคะลงไปในหู เพราะว่าหลายคนจะบอกว่าถ้าเราเป็นขี้หูแห้งให้หยอดเป็นน้ำเกลือ คือมันจะมีหลายสูตรมากๆอะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือเขาไม่อยากให้เอาอะไรเข้าไปในหู เพราะว่ากลัวว่ามันจะไปแบบบางคนลึกเกินไป ไม่รู้ระยะตัวเอง หรือว่ามีคนวิ่งมาชนอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้เพราะหูเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ มันก็เป็นประสาทสัมผัสที่เชื่อมโยงอะไรแบบในโพรงสมองอะไรกันเต็มไปหมดเลย คือไม้แคะหูตัวนี้เรามองสองแบบ คือมันไม่ควรให้คนอื่นใช้ให้อะคือมันก็ควรจะเรารู้อยู่แล้วว่ามันลึกขนาดไหน คือในตัวเราเองเราจะรู้ว่าแค่ไหนที่แบบพอดีที่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เด็กนี่ไม่ควรใช้เลยแต่สำหรับผู้ใหญ่คือถ้าซื้อติดบ้านไว้แล้วก็ไปดูว่าแบบอย่างเวลาเป็นสิวหรือเมื่อกี้คือมันมีอะไรติดอยู่อะถ้าคนขี้หูแห้งบางคนเราเคยเจอเคสแบบผู้ใหญ่บางคนคือ ไม่ได้แคะหูบ่อยอะแล้วขี้หูเขามันเป็นก้อนพอเป็นเข้าไปลึกๆแล้วถ้ามันเป็นก้อนแล้วมันลึกเข้าไปข้างในอะบางทีมันเกิดผลลัพธ์กับการได้ยินเลยด้วยซ้ำแต่ตัวเนี้ยพอมันมีกล้องเนี่ยมันค่อยๆเขี่ยออกมาได้ไง
ดันเข้าไปใช่ไหม
ในกล่องอ่ะเขาก็มีอุปกรณ์ป้องกันมาให้ก็คือเหมือนที่เป็นหูฟังจุกหูฟังใช่ไหมคะแล้วก็สามารถใส่เข้าไปได้เพื่อป้องกัน step หนึ่งในความปลอดภัยว่าเราไม่เข้าลึกเกินไปคือจริงๆแล้วว่าคนเราก็ไม่ได้แคะหูทุกวันอยู่แล้วถูกไหมถ้าสมมติเราเกิดรู้สึกผิดปกติว่า หูมันมีเสียงก๊อกแก๊กหรือว่าอะไรหรือเราคันหูเนี้ยมันก็เป็นอุปกรณ์เสริมในการช่วยเหลือใน step แรกได้ว่าลองเข้าไปดูซิหูผิดปกติหรือเปล่าหรือเห็นว่ามันแดงหรืออะไรเงี้ยต้องไปพบแพทย์ไหมหรือว่าถ้ามันมีขี้หูจริงๆที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองแล้วก็ค่อยใช้อุปกรณ์เนี้ยในการช่วยเหลือ
เบื้องต้นไปได้คือในปีนี้ปี 2020 เพราะว่าช่วงโควิดนะคะทำให้เรามี new norm ในชีวิตเราเยอะมากเลยค่ะส่วนหนึ่งก็จะเห็นว่าอุปกรณ์การแพทย์หลายๆตัวเนี่ยเริ่มคืบคลานเข้ามาตรวจสุขภาพเบื้องต้นในบ้านเราแล้วก็ลดการไปสัมผัสเชื้อหรือไปเจอหมอในโรงพยาบาลที่เราไม่รู้ว่าเราจะไปเจอกับอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยซีว่าไอการแคะหูมันก็เหมือนเป็นการตรวจร่างกายเบื้องต้นที่เห็นรูปชัดๆเลยนะเพราะเวลาถ้าเกิดเรา con call กับหมอ หมอเจ็บหูหมอก็ดูไม่ได้เหมือนกับช่องปากอะคือแบบหมอเจ็บปากอะไรเงี้ยต่อไปซิว่ามันคงมีทั้งเครื่องส่องหูเครื่องส่องปากและเครื่องส่องหูนี้ก็น่าจะส่องรูจมูกได้หรือซีรีส์ถัดไปอาจจะสามารถดูที่หูได้หรืออะไรก็ว่ากันไปเพราะว่า
จริงๆมันอาจจะเป็นเครื่องแบบส่อง จมูกสำหรับผู้ชายที่คือเขาจะมี
2 in 1 ไปเลย ตัดขนจมู
ที่ใส่เข้าไปแล้วตัดขนรู้ว่าตรงนี้ยังยาวอยู่แล้วตัดเข้าไปได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะ
ก ใช่เพราะว่าผู้ชายตัดขนจมูกแล้วยัดกรรไกรเข้าไปในจมูกไม่น่ากลัวกว่าหรอคือแบบ
เอ้ยแต่เดี๋ยวนี้เขาเป็นแท่งแล้วใส่ปุ๊บก็เห็น
trim ใช่ไหม
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าใครสนใจนะคะอยากได้ไม้แคะหูอันนี้ไปลองใช้เบื้องต้นสำหรับช่วงนี้ที่ไปหาหมอไม่ได้หรือว่าไม่รู้จะทำยังไงรู้สึกคันหูก็ใช้นี้ไปก่อนสนใจสามารถสอบถามได้ใน LINE @wowgadget นะคะ
ค่ะ 1,790 บาทนะคะถามแล้วก็เป็นราคาที่โอเคเลยอะสำหรับการที่มีกล้องมีไฟที่สามารถส่องเข้าไปดูในช่องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมคำเตือนของพวกเราด้วยนะคะว่ามันก็แอบดูน่ากลัวและก็ดูไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นใช้งานอย่างถูกต้องกันด้วยนะคะทุกคนค่ะเอาละโชคดีสวัสดีค่ะตัวนี้บ๊ายบายค่ะ